อ่ะก็มากันแล้วนะครับสำหรับวันนี้สำหรับ skin rimurutempest ของอิกกี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการสุ่มกันนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับอ่ะเข้ามาครั้งแรกครับ ก็มีส่วนลดราคานะครับ ครั้งแรกอ่ะข้อเสนอนะครับ กดยืนยันไปอ่ะตอนนี้เรามีโทเค็นฟรีนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ กดใช้ไปเลยหนึ่งโทเค็นครับ ไม่ได้ครับอ่าขวากันอ่ะปุ๊บอ่าได้ครับอ่าได้มาอ่ะครั้งนี้ครับผมจะใช้เทคนิคนะครับอันครั้งแรกเนี่ยกดตรงไหนก็ได้อ่ะเพราะยังไงมันก็ไม่ถูกหรอกไม่มีใครครั้งแรกถูกหรอกเพราะฉะนั้นกดกดไปเถอะอ่ะผมคิดว่าน่าจะกดตรงนี้ปุ๊บกดใช้อ่าได้อะไรสักอย่างอ่ะรางวัลเมื่อกี้นะครับอยู่อันที่สามเนาะแปลว่ามันจะไม่ซ้ำอันที่สามอ่าแล้วมันจะเหลือแค่อันแรกกับสามอันท้ายอ่ะจากที่ผมเดานะที่เหลือมันจะไม่ซ้ำมันใช้เทคไม่ซ้ำนะครับมาชั้นสองนะครับผมเริ่มมุมซ้ายกันเลยใช้สิบเก้าโทเค็นไม่เจออะไรครับในอีโมจิมานี่สามสิบเก้านะครับไม่เจอครับล่างขวาไม่เจอเหมาไหมนี่อ่ะทีนี้โอ้เหมาชั้นสองเหมาไปแล้วครับโทเค็นปีโอ้โหมันเหนื่อยใจเลยอ่ะตอนนี้ครับมาเมื่อกี้มันไม่มันมันอันที่สามละแล้วมันจะไม่ใช่อันที่สามมันก็จะเหลือแค่หนึ่งสี่ห้าหกอ่ะจากที่ผมดูนะนี่คิดว่าไม่ผมว่าอยากกดขวาเฮ้ยไอ้ตัวหนึ่งไม่กระโดดไม่เหมือนเพื่อนนะอ่ะผมกดขวาเลยโปรไฟล์ทำที่เดิมเฮ้ยผมว่ามันมันซ้ำสองรอบไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกซ้ำซ้ำไม่เป็นไรอ่ะกดตรงนี้ขวาครับไม่เจอครับทางซ้ายปึ๊บไม่เจอครับเมาอีกบอนี่ปึ๊บอ่ะมันเหลือแค่สามอันจากที่ดูนะครับอยู่ขวาหมดเลยอ่าอยู่ขวาหมดเลยเพราะงั้นอืมมันหนึ่งในสามอ่ะหนึ่งในสามเอ่ออ่าบนซ้ายกันไปปั๊บไม่เจอครับเดี๋ยวสองก็กดตรงกลางไปไม่เจอเหมาอีกแล้วเหมาอีกแล้วสามชั้นเหมาอีกแล้วอยู่ล่างขวาครับเหมาไปสองชั้นแล้วมีชั้นแรกไม่เหมาครับอ่ะผมว่าครั้งเนี้ยมันไม่ซ้ำที่เดิมหรอกมันเหลือแค่หนึ่งในสามเออเพราะมันไปแล้วมันไม่ซ้ำอีกรอบหรอกเชื่อผมผมผมว่ามันไม่ซ้ำอีกรอบมันเหลือแค่หนึ่งในสามนี่แหละ เพราะฉะนั้นน่ะ หนึ่งในสามหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้า เอ่อ อืม กด ปั๊บอืมท่าเต้นครับอ่าอันนี้เมื่อกี้อยู่สี่ครับอยู่สี่ อ่ะครั้งนี้ แป๊บจากที่ผมดูนะตอนนี้มันอยู่ขวาหมดเลยเมื่อผมเคลียร์ขวาก่อน แต่ที่ผมดูเคลียร์ขวากันเลย อ้าว อ้าว อ้าวหลุดเลยอ่ะกลับเข้ามาใหม่ครับ มาอ่ะเคลียร์ขวาก่อน แต่ที่ผมดูแล้วมันอยู่ขวาหมดมันต้องอยู่ขวานี่แหละเคลียร์ ไม่เจอ ไล่ไปไล่ไป ไล่ไปเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็อยู่ อ่ะกดไล่ไปครับ อ่ะค้าง ค้าง ปั๊บค้าง อ่ะเฮ้ยเกม เกม ล็อกอินใหม่ โอเคกลับกลับมาอ่ะ นี่ไงมาโอ้โอเคไม่เจอครับกดไปละเกมกดไปให้แล้วนะ มันเหลือสองอันหนึ่งในสองที่จะไม่เหมา ไป ป๊อป ไม่เจอ <laughs> เหมา เหมาเหมาสามชั้นแล้ว โอ้โหเหมาสามชั้นแล้ว อ่ะ หนึ่งในสองครับหนึ่งในสองมันไม่ซ้ำที่เดิมหรอกมันอันเมื่อกี้มันอันที่สี่ไปละ ไม่มันไม่ซ้ำที่เดิมหรอกหนึ่งในสอง อ่ะไม่หนึ่งก็สองไม่หนึ่งก็สาม ไม่หนึ่งก็สาม อันนี้ไม่มีอะไรสังเกตหรอก ผมเดานะอันนี้ผมใช้เทคนิคไม่ซ้ำที่เดิม แต่มันซ้ำที่เดิมมาสองรอบแล้วแต่คงไม่เป็นไรหรอก ไม่หนึ่งก็สามไม่หนึ่งก็สาม ในใจบอกอยากกดหนึ่งมากๆตอนนี้ในใจอยากกดหนึ่งมากครับ ไม่หนึ่งก็สามฮะ เชื่อมั่นในตัวเองหรือสวน เชื่อมั่นในตัวเองหรือสวนดี ไม่งั้น ไม่งั้น สวนเลยจบ อือหือที่เดิม ซ้ำที่เดิมครับ ซ้ำที่เดิมสองรอบแล้ว มันซ้ำที่เดิมสองรอบ อ่ะไปชั้นห้า อะไรตอนนี้เหมาไปสองชั้นแต่มันอยู่ขวาหมดนะมีแค่ชั้นสี่ตอนนี้ที่โผล่มาด้านซ้ายแค่ชั้นเดียว อ่ะ มาชั้นห้า ผมจะเชื่อว่ามันอยู่ขวาอยู่ผมจะเชื่อนะไม่ใช่ผมเคลียร์ขวาก่อน ไม่เจอครับ อ้าวเฮ้ยโปรโมชั่นครับอะไรเนี่ย เอ่อการันตี ไม่ไม่ยกเลิกยกเลิก ยกเลิกยกเลิก อ่าโปรโมชั่นครับเปิดสามครั้งครับลดราคา สี่ร้อยครับ ครับ คิดเลยเปิดตรงไหนดีกดตรงนี้นั่น ปั๊บ โอ้โหไม่เจอ ถามป้ายไม่เจอ ผมว่ามันต้องอยู่มุมขวาปุ๊บ ไม่เจอครับ มุมขวาไม่เจอมุมซ้ายอ่ะไม่เจอครับโอ้เหมาไอ้เหี้ย เหมาไปห้าชั้นครับเหมาหมด อ่ะเมื่อกี้ผมว่ามันไม่ซ้ำที่เดิมหรอก ไอ้เหี้ยซ้ำที่เดิมโอ้โหซ้ำที่เดิมสามครั้งไอ้เหี้ย โอ้โหอ่ะเปิด โอ้ไม่เจอ โอ้หมดคูปองหมดเออได้ข้อเสนอมาครับคูปองหมด โอ้ เติมคูปองกันอ่ะเติมมาละเรียบร้อย มาเติมคูปองละ ยังเจ็บอยู่นะครับเจ็บอยู่ อ่ะเปิดมุมขวาครับ ไม่เจอครับ โอ้โห ตามแผ่นป้ายไม่เจอโอ้โหอ่ะมุมขวาอีกรอบ ไม่เจอครับ เหลือสาม มันหนึ่งในสาม มันเหลือหนึ่งในสามผมจะต้องไม่เหมาทุกชั้น ผมว่าผมต้องไม่เหมาผมไม่เหมาได้ผมเชื่อมั่นว่าผมไม่เหมา เออหนึ่งในสาม กด อืม เหลือหนึ่งในสองเหลือหนึ่งในสอง เหลือหนึ่งในสองครับ ผมไม่เหมาหรอกแต่ตรงนี้ยังเจ็บอยู่นะที่มันซ้ำสามครั้งอ่ะ ยังเจ็บอยู่นะ เออ อ่ะ มาหนึ่งในสอง กด เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยได้แล้วไม่เหมาเว้ยเฮีย ใช่ปะ นี่ได้แล้ว หรือเปล่าเนี่ยอะ อะเอ๊ะอ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่คิตตันเหรออ้าว เอ๊ะ อ่ะเช็คเช็คแป๊บ อ่ะ อ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่คิตตันเหรอ อ้าว อ้าว อันสุดท้ายคือคิตตันอ้าวนี่ไอ้ เหมาไอ้สัสอ่ะได้แล้วครับสกินนิโมรุเนาะ เรียบร้อยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับเหมาครับ เหมาทุกชั้น สรุปสกินมุรุริมุรุอยู่สี่ครับ เหมาทุกชั้นกวาดเรียบ นะครับมีแค่ชั้นหนึ่งที่ไม่เหมานะครับ ตามสภาพที่เห็นนะ ก็ เอาเป็นว่าเรามาสรุปยอดกันดีกว่าครับ
俺のできることは
สรุปยอดนะครับผมมีเริ่มต้นอยู่ที่สองพันห้าร้อย
今までも、そしてこれからも。
ห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปองบวกกับเติมเพิ่มอีก สองพันสองร้อยห้าสิบห้า และคงเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก คูปองนะครับดังนั้นใช้ไปทั้งหมด สี่พันหกร้อยสี่สิบแปด คูปองบวกกับ หนึ่งพัน โทเค็นฟรีสำหรับการเล่นริโมรุนะครับ ทำให้ได้มานะ ก็ เหมาทุกชั้นนะอันนี้คือเหมาทุกชั้นนะครับจะอยู่จบอยู่ที่ประมาณ
俺の納豆に手を出したものは、
หนึ่งพันหก
それ相応の報いを受けてもらうまで。
ร้อย ห้าสิบ หรือ หกสิบ คูปองโดยประมาณนะครับ โอเค จบแค่นี้แหละเศร้า เหมาทุกชั้นเจ็บซ้ำที่เดิมด้วยเทคนิคที่อะไรเนี่ยเทคนิคไม่ซ้ำแม่งซ้ำ พอเลิกไม่มีเล่นให้ดูหรอกไปดูทางแกลินาเอาไป ไปเลยไป